เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมีจะโทรถามนายกก่อนมันจะเอาอีกไหม
นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นแด้นะคะ
รถด่วนขบวนสุดท้าย
เออรถด่วนนะคะ แด้จากไม้ไผ่ ใช่ไหมอ่าอันนี้ตายหรือยัง
ไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
ไป อืม
เดี๋ยวอ่ะรีบเอาไปปะ เสร็จกูเสร็จกู
นี่นะคะทุกคน
ที่เรากินกันเลย
อันนี้นี่คือยังไงนะสุกแล้วเหรอคะ อุ้ย
แกเอา
ซุกแล้วก็
เขาลวกมาเรียบร้อย
อ๋อ
สามโลมันจะโอนอะไรหรอ
นี่นะคะ ทุกคน อันนี้ถุงนี้นะคะ มีหนึ่งกิโลนะคะ ทุกคน กิโลละห้าร้อยบาท
สามกิโล
พันห้าเลยป้า
ใช้เป็นโนชาเยใช้เป็นโนชาเย
เจอแค่นี้แหละ
สองก้อนสามก้อนเยอะกัน
นี่เจอปุ๊บ
พี่คุณแม่ควรจะซื้อพี่จิ๊บพี่จิ๊บ
เยอะมากเลยค่ะ
ขอสวัสดีค่ะ
พอเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ดีนะบอกมาของแป้งเนาะ
โอน
เอาหนึ่ง
โอนอะไร
เดี๋ยวแม่หมีจะโทรถามว่านายกเอาไหมป้าเอาหนึ่งถุงถุงละโลเหรอน้องถุงเดียวไม่มีเงิน
อันนี้ถุง
ปัจจัยเลยนะ
ครึ่งโล
ปัจจัยเลยนะครับ
แล้วก็เอาเหรอ